ครับสวัสดีแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับมาอีกแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเมนูคราวที่แล้วพี่ตู่ทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยทุกคนก็ได้เรียนรู้กับการทำเมนูนี้ไปแล้วเป็นเมนูง่ายๆนะครับนี่ก็อีกเป็นหนึ่งเมนูง่ายๆแต่ เป็นอีกเมนูที่ ถ้าไม่รู้เคล็ดลับเนี่ยจะทำไม่ได้เลยเพราะจะทานยากมากวันนี้พี่ตู่จะทำตับทอดกระเทียมพริกไทยนะครับแล้วก็จะบอกเคล็ดลับในการทำตับ ทำยังไงให้ตับนุ่มอร่อยแล้วก็ทอดกระเทียมทำยังไงให้เทียมกรอบน่าทานนะครับสองเทคนิคเนี้ย กับเลนตอน ตับทอดกระเทียมพริกไทยอย่าพลาดนะครับคนที่สายตับเนี่ยนะครับ มี FC หลายคนบอกว่าหนูอยากให้พี่ตู่เราทำเมนูนี้ให้ดูหน่อยก็วันนี้ก็จะได้ดูนะครับกับเมนูตับทอดกระเทียมพริกไทยสายตับอย่าพลาดนะครับมันมีประโยชน์นะครับถ้ารู้วิธีทำแล้วก็ทุกคนเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะครับเดี๋ยวเข้าครัวแล้วก็ทำเมนูนี้ด้วยกันกับพี่ตู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้นะครับแล้วเราก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเข้าครัวแล้วทำเมนูนี้อย่าลืมดูเสร็จแล้วก็เอาไปทำดูด้วยนะครับหวังว่าพวกเราจะติดตามพี่ต่อไปอย่าลืมช่วยสับตะไคร้แล้วก็ส่งต่อกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะครับมาดูเคล็ดลับทำตับทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ หั่นแล้วก็เอาแป้งมันนะนี่แป้งมัน ใช้แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ คลุกอย่างนี้ เดี๋ยวตับมันจะนุ่มนะ เคล็ดลับนะครับทำตับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับ อย่ามัน ล้างตับแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปทอดกระเทียม ครับล้าง <coughs> ตับเสร็จแล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นกระเทียมกับพริกไทยนะครับไปโขลกกันแค่นี้นะครับ แล้วก็มีเกลือ นะครับผสมกัน อย่างนี้ แล้วก็เกลือ แล้วก็จับมาคลุกกันนะครับ อันนี้ซีอิ๊วขาวนะครับใส่เลย นิดหน่อยนะครับพอละ ไม่ต้องเยอะ เอาละหมักไว้สัก15 นาทีเดี๋ยวเราก็ไปทอดกันนะครับ ครับ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับตับที่เตรียมไว้ก็ ครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวรอ ครับทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนตับออกเหลืองๆแล้วก็จะทอดขึ้นแล้วครับใกล้แล้วเห็นไหมดูดีๆน่าทานไหมครับตับทอดกระเทียมพริกไทยทำง่ายนิดเดียว ลองทำดูนะครับ ประมาณนี้นะครับตับพี่ตู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ปิดแก๊สแล้วนะครับ เอาละ ตับ กับเมนูตับทอดกระเทียมนะครับแค่นี้ครับปิดแก๊สได้แล้วครับ เอาละ ครับมาทอด กระเทียมนะครับ น้ำมันกับกระเทียมนะมาผัดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกระเทียมทอดกรอบทำยังไงนะครับ ทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวกรอบแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เกลืออีกนิดนึงก็ใกล้สุกแล้วครับ ครับโรยเกลือหน่อยนะครับ เท่านี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ประมาณครึ่งช้อน ชานะ ประมาณช้อนชาหนึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่เกลือลงไปนะครับ พอดูสีมันใกล้เหลืองก็เสร็จแล้วครับใกล้แล้วนะดูสีสังเกตที่สีนะครับ ตอนนี้ต้องคุมไฟดีๆนะอย่าแรงเกินไป ครับเสร็จแล้วต้องเหลืองประมาณนี้นะครับแล้วก็ แยกน้ำมันออกโอเคครับ ทอดกระเทียมนะครับเดี๋ยวจะ ทำไก่อะไรก็ได้นะครับใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ ผัดทอดกระเทียมอะไรก็ได้นะครับทอดกระเทียมให้กรอบ ครับเสร็จแล้วก็มาโรยกระเทียมที่ทอดไว้นะครับอันนี้เสร็จละ อ่ะ ทานคู่กับผักชีพี่ตู่นะครับ ประมาณนี้ ไว้ที่นี่ เสร็จแล้วครับ ตับทอดกระเทียมพริกไทยกินกับผักชีหน่อยหนึ่งนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องโอเคครับ